วันนี้เรามาทำแกงจืดฟักกับคอมบุ ลูกผสมระหว่างจีนกับญี่ปุ่น แท้จริงญี่ปุ่นกับจีนก็ชาติเดียวกันแหละ คนเผ่าเดียวกัน ใส่ไก่ลงไป มีฟองเต้าหู้ เห็ดหอม ดอกไม้จีน อร่อยแบบนุ่มๆนวลๆเบาๆ กินแบบคลุกคลิกคลุกคลิก ดูความใสของน้ำซุป ใสมากๆ อร่อยแบบเบาๆ ไม่เค็มจัด ไม่อ่อนจัด ก็กำลังดี กินกับข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดจะแพนภาพรอบๆให้ดูเหมือนเดิม เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัว จะแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยให้ฟัง เนื้อไก่ chicken meat จากมุมนี้หน้าตาเหมือนหมูนะ หน้าตาเหมือนหัวหมู แต่ไม่ใช่อ่ะ อันนี้คือฟองเต้าหู้ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า soybean sheet soybean sheet นี่คือ winter melon winter melon melon แปลว่าแตง melon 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 ไอ้ดำๆนี่ก็คือสาหร่าย แล้วก็ถัดมาก็คอมบุ คอมบุ เรียกทับศัพท์ไปเลยคอมบุสาหร่าย เอาไว้กินกับมิโซะซุป เปิดครั้งนี้เราใส่ในน้ำแกงไก่ใส่ดอกไม้จีนนะดอกไม้จีนโอเคดอกไม้จีนภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกว่าอะไร ก็ผ่านๆไปนะ แต่อร่อยรับรอง